จังหวัดบุญค่ะ
ปัญหาคืออะไร
กิจการล้มอะค่ะหลวงพ่อแล้วก็มีปัญหาหนี้สินแล้วก็ปัญหาครอบครัว ค่ะ
ปัญหา ครอบครัว
ค่ะแล้วก็มีหนี้สิน
ครอบครัวเป็นยังไง
ก็มีปากเสียงกันแทบทุกวันนะคะหลวงพ่อ
กับใคร
กับสามี
กับสามี อันที่หนึ่งครอบครัวไม่ราบรื่นอันที่สองการงานการเงินเป็นยังไง
ตอนนี้ติดขัดหมดเลยทุกอย่าง
ติดขัดหมดทุกอย่างเลยมีหนี้สินด้วยธุรกิจมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุขภาพเป็นยังไง
ก็ปวดข้างหลังอะค่ะปวด
ยังปวดหลังปวดตัวอยู่
ค่ะ
อ้าว ทั้งหมดนี้ ไปทำกิฟมา กี่ครั้ง
ทำรอบแรกครั้งหนึ่งแล้วหลุดแล้วก็ทำรอบสองติด
พูดง่าย ดวงวิญญาณที่จะต้องจากไปเนี่ยมีหนึ่งครั้งใช่ไหม
ค่ะ
อันที่สอง มีเรื่องนอกจากทั้งหมดทำกี่ครั้งนะ
สองครั้งค่ะ
และทำแท้ง3 ครั้งคืออะไร
ไม่ได้ทำแท้งค่ะ
ไม่ได้ทำแท้งลูกน้องเบิกเงินไปทำแท้งหรือเปล่า
อ๋อลูกน้องอะค่ะมีแบบนั้นค่ะ
ลูกน้องเบิกเงินไปทำแท้งอีกกี่ครั้ง
น่าจะประมาณ2-3 ครั้งค่ะแต่ตัวหนูเองไม่ทราบแต่เขาเบิกจากเงินจากหนู
2-3 ครั้ง โอเคมี2รายการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา และมีกุมารอีกไหม
มีค่ะมี
กี่ตัวไอ้กี่ดวง
น่าจะ เกือบ10อะค่ะเพราะว่า
เป็น 10 ท่านเทวดาคำถามที่หนึ่ง
เพราะร้าน
เด็กของตัวเองที่ไปทำกิฟหนึ่งครั้งมีวิญญาณติดตามอยู่หรือเปล่าอันที่สองเขายืมเงินไป ขอเบิกเงินไปทำแท้ง3 ครั้ง
มีอยู่ข้างหลังอีกครับ
นี่
ตรงหน้าทองกับพานยักษ์
ไปทำแท้งมา3 ครั้งถามว่าดวงวิญญาณ ทั้งหมดมีกี่ดวงทั้งของตัวเองและก็ของคนอื่นที่เอาเงินไปทำแท้ง และกุมารอีกกี่ดวง
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนอ อันเด็กของตัวเองนั่นแหละพอเห็นเป็นหนึ่งหนอแหละท่านเอ๋ย อันให้เงินทองเขายืมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เห็นเป็นกันมีแค่สองนั่นแหละหนาอันเห็นกุมารนี่มากมายนั่นแหละครับ12หนาแหละท่านนั่นแหละเอ๋ย
ทั้งหมดมี14 15ดวงวิญญาณ โอ้โห มากมายอย่างนี้ส่งผลแน่นอนใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเราเคยเอ่ยขานบอกกันใช่ไหมหนา ว่าใครยุ่งเกี่ยวกับดวงวิญญาณเด็กแหละคราหรือกุมารด้วยนั่นหนาแหละท่านแล อันชีวิตจะบรรลัยสิ้นสุดกันชีวิตนั้นหมกมุ่นทุกข์นั่นหนอ อันหากินก็ไม่เจริญก้าวหน้าพอเพราะดวงวิญญาณหนอก็ไปตามตัวไง
เอาละทีนี้ จะทำอย่างไรดีเธอต้องการจะทำอย่างไรกับดวงวิญญาณทั้งหมด
อืม ก็ ต้องหนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะหลวงพ่อก็ต้องให้เขาไป
ต้องการให้เขาไปเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องการให้เขาไปเกิดท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ทำเช่นไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
มีทางเดียวด้วยกันนั่นแหละหนาอโหสิกรรมกันแหละครับส่งบวชบุญภาวนาให้บุญเขานั่นเอ๋ย
ไหวไหมล่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีทางไปแล้วท่านเทวดาทั้งหมดต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ทั้งหมดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็ก3 คนใช่ไหมเล่าหนา
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแหละครับกุมารอีก12ใช่ไหมหนาแหละท่านแล
ใช่แล้ว
อีก120 วันแหละท่านเอ๋ยบวกลบคูณหารเลยนั่นแหละนะได้เท่าไรก็เท่านั้นนั่นแหละครับ
165 วัน ยอมรับ165 วันไหม
ต้องยอมรับอะค่ะหลวงพ่อ
ยอมรับ จะทำเมื่อไหร่
วันนี้หนูขอกลับไปเคลียร์ปัญหาแบบทุกอย่างให้เรียบร้อย
อีกกี่เดือนมาคาดว่า
มาพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้มาทำเลยอะค่ะ
มาพรุ่งนี้ครับหลวงพ่อ
มาพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้จะจัดการให้เลยท่านเทวดา ต้องการอะไรบ้างเด็กเข้าของและชื่ออะไรบ้าง
ชายและหญิงกันเล่าเอ่ย
กีบ
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ทราบ
คือ แค่ประมาณ3 วันนะคะที่รู้ผลว่าไม่ติดแต่หนูไม่ทราบตรงนั้นเลยว่ายังไง
ไม่ทราบเลยว่า เป็นหญิงเป็นชาย
ใช่ค่ะ
และที่ยืมเงินไปอีกสองก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน
อันนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเขาเบิกเงินไปแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไปทำแต่เรามารู้จากเขาคุยกันกับเพื่อน อย่างเงี้ยค่ะ
เขาไปรับรู้ตามหลัง
ค่ะ
ว่าเบิกเงินล่วงหน้าไปเพื่อจะไปทำแท้ง เพราะฉะนั้น ก็ จะบวชให้พรุ่งนี้เลยเด็กต้องการอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างชายหญิงไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
มีชายกี่คนหญิงกี่คน
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
หญิงหนึ่ง
ค่ะ
นอกนั้นชายหมดเหรอ
เป็นผู้หญิงหมดค่ะ
กุมารก็เป็นหญิงเหรอ
ไม่ใช่หนู
อ๋อสามหญิง
ใช่ค่ะ
12ชาย
ใช่ค่ะ
โอเค
ทีนี้พวกหนูก็จะเฉียงมาลัย
เสียงมาอะไร
อ้าวหนูเป็นหญิง3 คน12 ชายเฉียงมาลัยไงหลวงตา
อ๋อหนังเรื่องอะไรวะ
นางรจนาเฉียงพวงมาลัย <laughs> คนสวยเลือกได้อะค่ะหลวงตา
โอเค ตกลงเอาแต่มาลายข้าวไม่กินตามนี้
กินค่ะ
เอาตัว
มาลัยเอาไว้ดมแต่ข้าวเอาไว้กินค่ะ
ตามนี้ เอาข้าวอะไรก็ได้รวมๆกันมาให้เขากิน
ข้าวรวมๆเอามาคลุกเหรอคะ
<coughs> ซื้ออะไรมาก็ได้ เท่าที่จะหาได้ให้เด็กทั้งหมดไปกิน แล้วก็
มันก็มีนะมันมีชื่อนะหลวงตา
เรียกไปเลย
มันไม่ได้มีว่าข้าวอะไรนะแต่มันมีชื่อนะมันมี
เขาเดี๋ยวเขาไปคิดง่ายเดี๋ยวจะก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเขาคิดไม่ออก
บะหมี่ นะเขาคิดออกเขารู้เขากินมาเยอะ
หนู นะ
เขาก็มีลูกเด็กหญิงเด็กชายอยู่
ค่ะ
เขาไปนึกเอาว่าลูกเขาอยากกินอะไรก็ไปซื้อมาตามนี้
ลูกเขากิน KFC นะ
<laughs> ก็ซื้อมานิดๆหน่อยๆก็ได้
จริง จริงค่ะหลวงพ่อลูกหนูชอบมากเลย
ใช่ กิน KFC นะหนู
KFC
เห
FC นะ
รอ เอาก็ FC ก็เอามาได้นิดๆหน่อยๆไม่มีเงินแล้วตอนนี้
น่ะน่ะน่ะ น่ะ น่ะ น่ะน่ะน่ะ
หนึ่ง
แล้วไม่ได้ฐานเดียวหลายฐานด้วย
มันไม่ไหวหรอก
แยกปีกแยกกระดูกได้ด้วยนะแยกแบบมีกระดูกด้วยนะหลวงตา
ไปจัดมาแล้วกันความเหมาะสมพอดี นอกนั้นก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดไป รวมหัวกันไปตามนี้
จ้ะ จ้ะ
เรียบร้อยน้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอะไร
ชุดเด็กผู้หญิง3ชุดก็ได้ค่ะและชุดเด็กผู้ชาย
เด็กผู้หญิง 5 ถึง 7 ขวบ3ชุด แล้วก็เด็กผู้ชาย12ชุด5 ถึง 7 ขวบไปซื้อมา
ไปชื่อฟุตบอลก็ได้ค่ะฟุตบอลอีก 2 ลูกค่ะ
งั้นไปซื้ อไอ้ชุดฟุตบอลมาเลยดีกว่าชุดเด็กอ่ะ
ได้
1ทีม
ใส่สบาย
15ชุด เรียบร้อยฟุตบอล2ลูก
ค่ะ
ให้ชื่อว่า1 ถึง 15ตามนี้ปล่อยสัตว์
จ้า ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ปล่อยหอยขมละค่ะ
ขมเท่าไหร่
5 โลค่ะ
โอเค
ขอบ5 ตัว ไปไหน10 ตัวพอแล้วค่ะหลวงตา
โอเคสังฆทาน
หลวงตา อยากจะขอหน่อยอะค่ะ
ขออะไร
ขอโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือเด็กเล่นมาอัน
12
ฮะ
เครื่อง
12 เครื่อง
12
ปัจจัยไม่มี
ไปซื้อแบบพลาสติกมามีเปล่าวะอันเท่าไหร่วะ100 กว่าบาท
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึง
มันยุ่งไอจีมันต้องมีนะหลวงตา
อันนี้มันขายโทรศัพท์เนี่ย
มันยุ่งไอจีอ่ะจริงๆไอแพดก็ต้องมีนะหลวงตาโน้ตบุ๊กก็ต้องพกอะค่ะ
มันจะได้ ไม่ต้องเอาแค่นี้พอละไปเอามา ตอนเด็กเล่นน่ะ ตามนี้ สังฆทาน
15 คนนะหลวงตา
ตายก่อน
ครึ่งครึ่งแล้วค่ะหลวงตา
ไป7ชุด
จะชุดครึ่ง
7ชุดครึ่ง เอา8แล้วกัน
ใช่เขาต้องปัดขึ้นไปนะหนูเคยได้ยิน
ตามนี้
แต่เราต้องปัดเราจะปัดถอยหลังเราต้องปัดเดินหน้า
ไม่ได้ไม่ขาดทุน
ใช่
ใช้ได้ แล้วทำให้กิจการเขาล่มไปเลยหรือเปล่าพวกนี้
อืม
เกี่ยวข้อง
เล่นหุ้นน่ะหลวงตามันก็มีขึ้นมีลงแหละค่ะ
มีขึ้นมีลง แต่ว่าส่วน
ปันหุ้นน่ะเขาเรียกปันหุ้นนะคะ
ใหญ่แล้วก็ไป อะไรไปชี้ทางให้มันลงใช่ไหม
ค่ะ
พวกนี้แหละอยู่แล้วไม่รวยหรอก วุ่นวาย
อืม
อ้าวเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้ดังใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็โวยวายไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไล่ลูกค้าด้วยใช่ไหม
ใช่
ก่
ไปที่อื่นเลย
อกวนจิตใจคนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปั่นป่วนไป
ใช่ค่ะ
แทนที่จะคิดดีคิดซื่อตรง
ไม่มี
ไม่ต้องเลย
ค่ะ
มึงเบี้ยวไปเลย
ไปเลย <laughs> นี่แหละเพื่อนหนูดีไหมคะ
ดีฝีมือใช้ได้
จ้า
หมดตัวแล้วไง
สมน้ำหน้า
แบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจทำอะไรเลยถูกหลอกหมดทุกรายการ
ทำไมตั้งใจอะคะหลวงตา
หนึ่งไอ้หมอที่ไปทำกิฟก็หลอก
หมอโดนหลอกก็ไปให้หมอหลอกทำไมอ่ะ
มันหมอมันบอกว่ามันต้องติดไอ้สองเนี่ยไอ้ลูกน้องเนี่ยมันมาเบิกเงินมันไม่ได้บอกไปทำแท้ง ไอ้ที่สามคือไอ้กุมารที่บอกว่าเอามาเลยมาช่วยแผนกขาย
มาขายไม่เป็นนะเด็กไม่ได้ติวก่อนไม่ส่งไปเรียนก่อนให้การขายยังไงอ่ะ
นอกจากมา นอกจากมันไม่ขายแล้วไม่
อยู่ๆไม่รู้เรื่องจะมาตั้งเลยขายอย่างเดียวทีนี้มันก็ขายแหลกขายลาเนี่ยขายผิดขายถูกอ่ะพอใจลูกค้าก็ได้ไม่พอใจมันก็ตบหัวหันหน้าออกอ่ะหลวงตา
ไล่ลูกค้าไปอีกไปไปไป
อ้าวไม่ได้ไปเอาไปเรียนขายว่าขายต้องทำตัวแบบไหนอ่ะหลวงตา
เพราะนั้นไม่มีประโยชน์เลยกิจการที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า
อีนุงตุงนางเบื่อรำคาญต้องมาขายไปเตะฟุตบอลดีกว่าวุ้ย
ตามนี้
จบเลย
อย่าไปยุ่งไอ้พวกนี้เลยมันยังเอาตัวไม่รอดเลยไปให้มันเป็นแผนกขายได้ไง ช่วยขายให้หน่อยนะลูกเอ๋ยกูจะรู้ไงวะ
ใช่ไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนงานขายเลยหลวงตา
อ้าวตามนี้
อยู่ๆให้มานั่งขายอ่ะคนยังเบื่อขายยังนั่งหลับเลยพวกหนูจะเหลือเหรอหลวงตา
เป็นว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวตั้งใจทำเองตามนี้
ค่ะ
เรียบร้อยไปได้
จ้าหลวงตา
บ๊ายบาย
จ้าหลวงตาก่อนนะคะ
จ้าโชคดี
อย่าลืมโทรศัพท์นะหลวงตา
โทรศัพท์ไอ้นี่เขาเป็นเจ้าแม่โทรศัพท์
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะกลับมารุ่งเรือง